สวัสดีครับผมหมอหอยคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
บ
ะ
โอ้กลับไปล้างแผลกลับมาจะโดนแล้วบ่ล่ะพ่อ
มาโดดเติมแล้วเด้
โดนเติมแล้ว
ครับผม ไปคู่มือเอารถไปโรงพยาบาลกันเด้
บายเลย โอ้ยกะใกล้แล้วล่ะใกล้สิเศร้าแล้ว
ใช่แล้ว
ครับ
เขาให้ย่างแล้ว
ครับ เขาให้หัดย่างแล้ว
แมน
ให้ทายทีมไม่กระเท่าไป
นี่อยู่กับเขาเขาก็ให้ทีมมันแล้ว แต่ว่ามาเขาก็บ่กล้าทีมแล้ว
เอาเอาย่านขาย่างบ่อยู่
ย่างขาย่างบ่อยู่
อืมโอ้ย หมออนุญาตแล้วจัดเลยพ่อแลนเลยยังมือแรงมาแลนออกกำลังกาย
บ่
มันมึนบ่พอ
ฮะ
มึนบ่
มันเจ็บอยู่หั่นแหล้วมันบ่มึนแล้ว
บ่อันพระตีนเฮากันลงพื้น
มึนติห่วยมันก็เดียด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 เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมแต่ว่ามันแข็งแล้วล่ะ
ครับ
มันหันเดียดอยู่ก็บ่กล้าเนาะแนวมัน
ไปย่างตากแดดที่หน้าบ้าน
อันนี้ <coughs> อยู่เขาเขาบอกว่าเดินเลย ผมอยู่นี่ว่าซั่นแม่แล้ว
ครับไม่ต้องกลัวว่าเตีย อยู่ใกล้หมอ
อยู่ใกล้หมอ
อย่างว่า โอ้ยเนาะ
ครับผม
งวดเบางหนึ่งฝันดี แต่ว่าบ่มาเนาะพ่อเนาะ
โอ้บ่มาฝันฝันคักอีหลีเดะ
ละฝันดีโพดก็บ่เป็น
อืม อืม
เนาะ
คือแผลสิเซาก็บ่รู้เพราะว่ามันย่างได้แล้ว
ครับ
อืมอาจฝันแบบนั้นน่ะฝันแบบนั้นผมว่าผมฝันดี แต่ว่า
ครับ
อาจแผลจะเซาก็ว่าได้
ครับ
อืม <laughs> อืม
โอ้
เซาเนี่ยรักษามาโดนแล้ว
ครับ
โอ้ย อันไหนก็ป้อมใช้หมดแล้ว อืมมันหมดนิดหน่อยเกือบ 200,000แหม
เอา
เพราะว่านี่
ค่านี่แล้ว โอ้ยจะมันเสียกรรมเสียเวรฟาดเคราะห์คักๆครับผม
เอาเอาใจซอยครับผมหมอหอยครับ เดี๋ยว นี่แต่ว่าจังไดกะ วันที่หนึ่งกันตุลานี่เฮาต้องมาเดี๋ยวนี้ครับพ่อหอย
มาแล้ว
หายไปจักงวดเลยงวดงวดหนึ่งเก้าเขาเนาะงวดเก้าหนึ่งเขา
เขา แม่นหายแต่งวดนี้ละ
งวด
งวดหนึ่งเก้ามันเข้าอยู่มันเข้าตัวกลับ
เข้าตัวกลับแมนเข้าเก้าหนึ่ง
แม่น เข้าเก้าหนึ่ง
ผมคิดว่าโอ้ยพ่อหอยฝันจังคักบันนี้ ฝันเห็นนายหลวงบอกสร้างขึ้นไปอยู่สั้นเก้าสิบแปดผมกระโดดซักอีกคือเก่าแล้ว
แม่น <laughs>
นี่เป็นน้ำฮึบ้า
มันแผลจะเศร้า
ฮะ
ฝันแบบนี้คันแผลก็ยังเว้าอยู่มื้อนั้นแผลบ่เศร้านี่ถือเลขมีคนเอาเงินมาให้โลด
ครับ ครับ
ว่า แผลมันเศร้า
อืมเอาจังไดก็
บอกอืม
ผ่านไปแล้วนะครับเฮาเว้ากันถึงอนาคตบาทนี่
ผ่านไปแล้วเอ้า แม่น
งวดวันที่หนึ่งตุลาคมบาทนี่
แม่นฝันแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเลขฝัน แต่ว่าบ่ได้ทำพิธีเพราะว่าถ้าของจะย่างอยู่เขาสิทำพิธีได้
ครับ ที่จริงเหรียญ ร.5 อยู่กับรวยไม่เลิกมีหลายเหรียญอยู่เดะครับ
แม่นบ่
เพิ่นยังบ่ทันได้เอามาแหม
นั่นแล้วลองเอามาดูอัน
ครับ
มันใกล้สิออกพรรษาแล้วศาลามันสิบ่อันได้ยก
อืม
เอามาดูจังๆโลด
ครับ
อืมคันจับเบิ่งอะได้การว่าซั่น
ครับ
เตรียมเลย
เดี๋ยวรอของดีก่อนเนาะในส่วนเลขทำพิธีเนาะเพราะว่างวดวันหนึ่งนี่
แม่น แม่น มันเฮ็ดหลายเทื่อหลายมันก็เลย
เหรียญเหรียญ เหรียญสตางค์เหรียญสตางค์บ่
แม่น
บ่ค่อยเข้า
บ่ใครเข้า
ครับ แต่ว่าเหรียญ ร.5 ตอนนั้นเข้าฮอดสามงวดติดเลย
แม่น
เหรียญ ร.5 นี่
แม่น
เพราะฉะนั้นเลขทำพิธีพักไว้ก่อน
พักไว้ก่อน เพราะว่ามันหาของกันอยู่
ครับ
อืม
มาเอาเลขความฝันก่อน
แม่นเอาเลยความฝัน
นะครับเพราะว่าความฝัน 1991 ก็เข้าเลขความฝันนะ
เขาความฝัน
ครับ
ครับผม
เสียดายแต่ 89บ่มาแค่นั้น
เสียดายแต่แปดเก้าผมมาโอ้ย มันใจคักหลายโอ้ย
ไหม
บัดนี้
เสี้ยนน้อยก็ใส่คือกันน่ะเนาะ
คือว่าฝันแล้วครับ
ฝันแล้ว งวดนี้อ่ะเลขมันมาจังซี่เอาจดไหม
เล่าความฝันสู่ฟังซะก่อนพ่อ
เว้าความฝันจุฝัน ฝันว่าได้ขี่เหือมีแต่พระ เป็นผู้พ่ายเองที่จับไม่ด้ามหึพ่ายนี่ก็มีแต่พระ เป็นรูปพระพุทธรูป บัดนี้อยู่ใต้ก้องเรือมองที่เฮานั่งน่ะ
ครับ
พระเต็มหมดเลยมีแต่พระพุทธรูป เจ้าของไปแก้มาอืมก็เลยตีแบบนี้ที่บาดนี้
ฟันดี
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่ทันเข้าใจที่ฟังพ่อหอยเว้าความฝัน พ่อหอยฝันว่าได้ขี่เรือ
ได้ขี่เรือพายเรือไปแล้วไปพ่อพระพุทธรูป ไปพ่อพระพุทธรูปแล้วบัดนี้โจมใช้เรือแล้วบัดนี้พายมาไม่ด้ามพายเรือนี่ไม่ไม่พายนะ
ครับ
ก็ยังเป็นพระพุทธรูป
โอ้
อืมมองหัวเพิ่นหั่นน่ะพายมาอืม
หัวไม้พาย
ก็เป็นพระพุทธรูป
ตรงตรงด้ามเนี่ย ตรงหัวเป็น เป็นหัว เป็นพระพุทธรูป
แม่นแม่น เป็นพระพุทธรูป
โอ้พายมา
เป็นรูปพระพุทธรูปบัดนี้ใต้กองเรือที่เฮานั่งหั่นน่ะ
ใต้ท้องเรือ
ครับมองที่เฮานั่งหั่นน่ะ
ครับ
มันเป็นคัดเป็นคัดพระพระหมอเฮานั่งบ่
เป็นคัน
มีแต่พระพุทธรูปตั้งโซโก้เจเจอยู่เออฝันแบบนี้อีกแล้วฝันเจอกับพระสงฆ์องค์พระเจ้า อืม
แล้วบัดนี้ได้เอาพระพุทธรูปใส่เรือมาบ่ครับ
ได้เอาชัยไพ่มาเลย
อ๋อ
อืมแต่ว่าตอนเอาขึ้นนั้นบ่ได้เอาขึ้น ตื่นก่อน <laughs> ถ้าสิตีใช่จังได
มาเหาะ พายมาแล้วจักสิทันได้ขึ้นบ่ขึ้นติ
แม่นแต่ว่าพระพุทธรูปได้
ตื่น
ได้ไพ่มาได้อุ้มได้หยังเด้
ครับ
เออ
อุ้มมาใส่เรือบ่พอ
พระพุทธรูป ฮะ
อุ้มอุ้มมาใส่เรือบ่ค่ะ
อุ้มใส่เรือ
บ่ตอนพายเรือน่ะ ได้อุ้มได้จัดได้เพิ่นเพิ่นหลายเลี้ยนก็หลายสายอยู่แหม
เอาใส่เรือมาน่ะ
เอาใช้เรือมา
อื
อืม
ม โอ้ พายเรือ
จักสิตีใส่จั่งใด
ขน พายเรือขนพระพุทธรูป
แม่น
แต่เก่าพระพุทธรูปนี่
พระนี่ก็สิบ่เป็นเก้าคือเก่ากันบ่ก็บ่รู้
พระพุทธรูปเป็นเก้าครับ
อืม
พระพุทธรูปนี่เป็นเก้า
เออ
อ๋ออันนี้ก็แล้วแต่ไผสิตีเนาะ
แต่แต่พ่อหอย ฝันแบบนี้แล้วบัดนี้
แล้วแต่สิตี
อ่าพอได้พระพุทธรูปมาแล้วมีคนมาเถียงกันในบาดนี้
อืม
พายมามีคนสองคนมาเถียงกัน
ครับ
เออ มาเถียงกันอยู่เลขมันออกแล้วนะว่าซั่นผู้หนึ่งว่า
อ้าว
เออ มันออกหกหนึ่งว่าซั่นเออ อันนั้นมานำกันสองคนเด้เรือสิขึ้นฟังพอดี
ครับ
เออมันออกหกหนึ่งว่าซั่น
โอ
อีกผู้หนึ่ง้มันสิแม่นจังไดหกหนึ่งน่ะเออว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ครับ
คนผู้ใหญ่คือจังคนโบราณนี่ล่ะว่าจะไปผู้ใหญ่อ้วน
ครับ
ทึม
ครับ
ว่าออกไป มันสิไปออกจังไดหกหนึ่งน่ะว่าซั่นฟังมาเดี๋ยวนี้นะว่าซั่นมันออกหกสามห้าว่าซั่นเพิ่นว่าที่สิได้บาดนี่เออจักสิว่าจังได
เออ
เออ
ฮ้วย
เออแต่ว่าหันไพ่พระพุทธรูปมาอยู่เรือสิขึ้นฟังพอดี
ตอนตอนแรกคิดว่ามันสิได้ตีตัวเลข บ่แม่นตั่วหนิ
เออ
โอ๊ย ฟังมาตั้งโดน บัดใดแท้ว่าต้องตี
บ่บ่
จุดไคลแม็กซ์มาอยู่ตอนท้ายความฝัน
เพิ่นมาเถียงกัน ตอนท้ายความฝันตอนเฮือที่จอดที่ขนพระพุทธรูปได้ตื่นพอดีพี่
ครับ อืม บ่ทันได้ขนพระพุทธรูปขึ้น
บ่
โอ้
แต่ได้อุ้มได้หยัง
ครับ ได้ ได้จับได้บายอยู่
แม่น
ครับ
แต่เลขเขาเจ้าเถียงกันอยู่ฟังหมอเฮาสิขึ้นแล้ว
ครับ
สิเอาพระพุทธรูปขึ้นนั่นว่าออกไป
ครับ
เพราะว่าแจมา
ครับ
เออ
โอ้ ผู้ชาย 2 คน
ผู้ชายสองคน
คนหนึ่งว่า
มาเถียงกันผู้หนึ่งว่า เลขออกแล้วว่าท่าน
ครับ
หกหนึ่งว่าท่าน
อื้อฮือ
อีกผู้หนึ่งว่ามันจะเป็นหกหนึ่งจะไหนดูเนี่ยว่าท่านฟังมาเดียวเนี่ยออกมาเดียวนี่ก็หาก็ย่างมานี่ว่าท่านอีกผู้หนึ่งว่าโหลดว่าที่บาทเนี่ยอัน
ครับ
<coughs> หกสามหาสตัวว่าท่านฟังมาโยกๆนี่
อืม
มันออกแล้วนะเลขนะหกสามหาอีกผู้หนึ่งก็ว่าเจ้าของนี่หกหนึ่ง
ครับ เจ้าของก็เจ้าของก็ฟังมาดีคือกันผู้นั้นก็ดาย
แม่นเออเพราะว่าสิเรือมันเทียบท่าพอดีเอาหัวเรือขึ้นแล้ว
ครับ
แต่ว่าอันพายมาเรือมันมีหม่องจอดแล้วหั่นนะ
ครับ
ก็เลยเขาเจ้าเถียงกันก็เลยตื่นจักสิให้ว่าจังไดก็บ่รู้คือกัน <laughs> มันฝันอันนี้ฝันอีหลีอืม
บ่แม่น 61 ออกล่าง 635 ออกบนไปจั่งซั้นบ่ฮึ
แม่น
จักบ่รู้คือกัน แต่ว่าเขาเจ้าเถียงกัน
ผู้หนึ่งฟังเอาแต่ล่าง ผู้หนึ่งฟังเอาแต่บนบ่ฮึ
จักบ่รู้คือกัน
แล้วมาเถียงกัน
แล้วมาเถียงกันอืมๆ อืม
หก
เนี่ย นี่ล่ะ ตัวนี้คักๆฝันเมื่อคืนนี่คักๆนี่บ่ได้เว้าเล่นเด้
โอ้โอ้ฝันล่าเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆตัวนี้พ่อ
สดๆร้อนๆเนี่ยบ่ทันได้สอนสู่ผู้ใดฟังเที่ย
อื
เนี่ยเลขเนี่ย
มหกสามห้าวันนี้บู้
635
สวยงามอยู่ที่นี่นี่หกสามห้านี่
ห้วยไปซื้อหางลอตเตอรี่ไว้รวดเรียกสามตัว
มีคนมีโชคก็ตรงใจเนาะก็เตะเขาโขปั๊บโลด
เอาเขาจะเว้าอีหลีนี่ในความฝัน
บ่ว่าจะตรงใจแล้วสามตัวตรงกันมับเลยแล้ว
เออ
หกสามห้าหกห้าสาม
แม่นบ่เอ้ามันคือสิตรงกันแท้
ครับ ของผมแต่ว่าของผมเป็นเลขคำนวณนี่ครับ
บ่โอ้เลขคำนวณเอา
ครับ ของผมเป็นเลขคำนวณบ่บ่บ่เป็นฝัน
ฝันมื้อคืนนี่นั่นนี่
แต่ว่าฝันนั่นฝันแล้วบาดนี้เมื่อคืนกับฝันคือกัน
เออ เออ เอาไปได้เฮ็ดบ่
อืมเฮ็ดออกซะดิบักอ่อนว่ากระดาษมาตัดใหม่
เอ้า โอ้ย
สิได้เขาไปเก็บ
แต่ว่าอยู่นี่มันว่าเฮ็ดดินก็ออก
เอาบาดนี้พ่อหอย
อืม
มันแม่นดอกน้อยบ่อยู่ป่าอันนี้อยู่เลาะทางป่า
นี่แล้ว
เดี๋ยวไอ้ส่วนเลขทำพิธีคิดว่างวดนี้จะได้ทำบ่ครับ
อ้อยทางสมบัติมัน
คิดว่าคันมีของที่อันนั้นน่ะ
สิมาง่ายบ่หั้นนะของที่ว่าถ่ายอยู่
สิเว้าให้ฟัง ของอยู่บ้านธาตุเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ว่าเราต้องไปบูชาเอาน้ำพระ
อ๋อ
อืม
ที่ล่อๆที่ล่อนี่ก็คือล่อแนวที่จะไปบูชา
แม่น เว้าง่ายๆสิล่ะ
อร่อย
อืมมันอยู่กับเจ้าอาวาสวัดบ้านธาตุบุญบั้งไฟไงน่ะ
ครับ คันมีเงินไปบูชานำเพิ่นนี่ได้ทันที
ได้ทันที
โอ้ย ว่าจั่งซั้นแหน่
อืม
มันก็บ่มาจักเทื่อแหล้วคันบ่ไปบูชานำเพิ่นเนาะ
เที่ยเพิ่นสิเอา3,000 พุ่นน่ะ
สาม บู
อีหยังอีหยัง
๊ย
เงินล่อหา
อืม
เก่าคักแต่ว่าเพิ่นสิเอาเพีย
เพิ่นสิเอา
เศร้า
ค่าบูชา3,000
แม่น
แล้วคันได้ถอนออกไม้แล้วเอามาเฮ็ดได้บ่
อืม โอ้ยบ่มีปัญหาถอดมาไม่แล้วก็ได้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเลข
เอาจั่ง เอาจั่งซี้เอากับ อ่ารวยไม่เลิกก่อน
อืม
โอ๊ยบ่แม่นอิหยังก่อนล่ะ
บ่แม่น
เจอุ เอากับเจอุก่อนก็ได้
อยู่นี่อยู่นำตู้ปืดก็มีคันสิเอามาเฮ็ดเลขซื่อๆเนาะ
อืม เอาน้ำเพิ่นล่อมันก็ได้
เนาะ
เงินล่อหานี่
เหรียญบาท
พลาดยาก
เหรียญบาทบ่ครับ
แม่นอยู่นำตู้ปืดเหรียญบาท
เหรียญบาท เหรียญบาทได้เหรียญห้าได้บ่ครับ
แม่นนะครับล่อห้าเหรียญบาท
พ่อหอย พรุ่งนี้วันพระ
ว่าสิเฮ็ดใส่ชิมหาคำสิ
โอ้15 ค่ำบ่ครับ
หา กู้เงินไปบูชาเอาน้ำเหล้าอยู่เนี่ย
ครับ
โอ้ยอย่ากู้เถอะ
อืม อืมบ่ได้ก็สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอาที่มีก่อนครับกะซั้นเอา
เออ แม่น
เอาที่มีก่อน
เพราะว่ามันใกล้สิยกศาลาแล้วออกพรรษาสิกกศาลา
ครับ เอาจั่งใดก็
มันก็ต้องดิ้นรนแน่หน่อยๆล่ะ
15ค่ำมันบ่แม่นหลังหวยออกบ่พ่อ15ค่ำน่ะ
ครับ แม่นบ่
15ค่ำหลังหวยออกหรือก่อนหวยออก15 ค่ำ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดบ่แม่นบ่
ครับ
จ้ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดมื้ออื่นแปดค่ำมื้ออื่นวันพระ
อีกอาทิตย์หนึ่ง
แม่นเฮ็ดกะแลงวันที่สามสิบพอดี วันที่หนึ่งแต่เช้าเลย
โอ๊ย โทรศัพท์อันนี้ก็ซูมบ่ได้จักเป็นจั่งใด
แต่ว่าคือสิบ่ได้เฮ็ดดอกเออคันปู่ใหญ่อยู่นี่พ่อบีบขาบีบแข้งได้อยู่
จ้ะ
แล้วบ่อยู่อ่า เฮาไปเบิกทางซื่อคันบ่มีอันนี้เบิกทาง เดี๋ยวนี้ผีให้เจ้าแห้ง
จ้ะ
อืมเขาต้องมีของเบิกทาง
อืม
อืม
เฮ็ดหยังเอาไป
เอาที
เอาโอเคครับผมมื้อนี้คลิปนี้เอาเลขความฝันพ่อหอยไปก่อนเดี๋ยว
เอา ครับ
เลขทำพิธีเดี๋ยวสิได้ทำอยู่ดอกวันพระบอคิดว่า15คำน่าจะท่านหวยออกก่อนหวยออกอยู่เนาะครับเนาะเลขทำพิธีเดี๋ยวให้หาของดีมาก่อน
แม่น ให้หาของดีมาก่อน
ครับหาของดีมาก่อนเลขความฝันพ่อหอย ในส่วนของเรือกับพระพุทธรูปพายเรือนี่บ่ต้องตีเอาตัวที่เขาเว้ากันนี่โลด
บ่ต้องตี เอาตัวที่เขาบอกกันนี่โลดเออ
ผู้หนึงบอกว่าเลขออกแล้วหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อีกผู้หนึงบอกมันโมแมนมันออกหกสามห้า
หกสามห้า
ครับเฮาสิเชื่อเลขตัวใดบาดนี้
ในใจนี่ เพราะว่าพายเรือมามันเป็นน้ำ
ครับ
มักหกหนึ่ง
อื
ใจพ่อหอย
ม
อืม
มักหกหนึ่ง
แม่น
เป็นแสง
เฮียหาเฮียหก
อืม
อืม
แต่ไหนมันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วจังซั่นนะ
จ้ะ
อืมเฮาก็อันนี้เป็น เป็นแนวทางเราเบิ่ง
ครับผม
จ้ะ
อืม
เอาโอเคครับผมหกสามห้ากับหกหนึ่งนะครับ ให้เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเป็นแค่ความฝันนะครับ สอบกระจัดคัดกับพานเขาว่ากับบ่ฮู้ว่ามันจะออกหรือบอก
แม่น
แต่ตั้งแต่งวดเรื่องนึงนี่ขนาดว่าฝันดีคักๆคิดว่าสิออกบ่ออก
แม่น มันก็ยังบ่ออก
ครับ
อืม
ครับหกสามห้าหกหนึ่ง
แม่น
โอเคครับพ่อหอยครับมาอ่ะมานี่ก็ฉีรบกวนพ่อหอยซ้ำนี่ละพ่อ
ครับผม
เนาะเดี๋ยวให้เจอุเพิ่นไปเอาเหรียญมาให้พ่อหอย
แม่น
ครับขอบคุณพ่อหอยหลาย ๆ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องทุกคนดวงดีทุกคนเด้องวดนี้
ค่ะ
อืมพ่อหอยก็.